โตก็เอาสกูตเตอร์สิลูกคนละอันสิ <laughs> น้องขึ้นไหวไหมนะ <laughs> ไหวไหมตะ
ก็ไหวนะเลย
เหรอ
โอเค
เอาครับไป ชนชนประตูโอ้ย <laughs> พอมามา โตก็ขึ้นสกูตเตอร์ตีลูกกด โตขึ้นสกูตเตอร์มา ไปไปเอาสกูตเตอร์มามันตากแดดมันไปไปเอามา มันจะพัง ไป ช้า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 ตาช้าช้าเบรกด้วยเบรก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  เบรก <laughs> โตก็ขับมาโตขับสกูตเตอร์มาก่อน ลงขับสกูตเตอร์มาก่อนน่ะเห็นไหมตกแล้ว โอ้ยรถแรงตกแล้วบอกว่าให้ขับสกูตเตอร์มาก่อน
ไม่ได้
ลงก่อนจี้ไม่ได้อะ ยุนโตก็ลงจี เอาบอกว่าให้ขับสกูตเตอร์มาก่อน ตั้งขึ้นดีๆสกูตเตอร์ อาจุนโตขับสกูตเตอร์ให้ดูหน่อย โอ้มันตกล่องตรงนี้ถอยไปนะ ตกมันตกตรงนี้ โตก็ลุกก่อนน้องขึ้นไม่ไหวแล้วนะ อ่ะเปลี่ยนกันขี่อ่ะ <laughs>
จ้าจากกล้องมาดูมา ไอ้จ้าจากกล้องมา
<laughs> มาขับขึ้นมามันแดดร้อน
จ้าจ้าพี่โจเจ้ากาขึ้นแล้
อืมอืม
ว เย้ ได้แล้วไอ้ตะกลับมาแล้ว
เก่งมาก
พี่โจก็จี้กับกมา
โอ้ย เดี๋ยวพาล้มช้าๆ ก็จับแฮนด์มันดีลูก อาตะขับมา หันหน้ามาตรงๆ เออ ช้าๆ อืม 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 ขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ แม่บอกให้มาใส่รองเท้า
เอาเอากี่อีกแล้ว
ไปเอาอะไรมาอีก ไม่ต้องไปเอามาแล้ว เยอะแยะแล้วนี่ แม่ไม่เอากลับให้นะ อันตัวมาขับสกูตเตอร์ให้เพื่อนๆดูหน่อย โตจ๋า อะไรมาขับสกูตเตอร์ให้เพื่อนๆดูหน่อยเลย ไม่ไม่ขับหรอ ชนรั้วพัง มาวันนี้ออกขวางทางก่อนนี่รถยีราฟเนี่ย
น้องยาวแล้วน้องยาวแล้วน้องยาวแล้ว
ทำดีๆเจ้าหญิง ตาขับเลี้ยวไปดีๆสิลูก มันจะตกตรงนี้ขยับไป โอ้ยขับถอยหลัง โตขับเบาๆโต มันสไลด์ลงไปนู่นเลยนะ ไม่เอาออกหรอยีราฟนะ ขับมาขับรถแรงมา เดี๋ยวได้ไหม โอ้ย ตก มันไม่มีคนเดียวมันก็ไปไม่ได้ละโต
อุ้ยจับตุ๊ก
ตกก็ลูกถอยขึ้นหน่อย
อังกังกังกก
อืมถอยขึ้นดีๆ
จิจิ อุ้ย อุ้ย
มันตกล่อง
อุ้ยอังตกกังเหรอ
ถอยขึ้นลูกถอยขึ้น
อังกะ
อืมถอยขึ้นครับ
กะกะกะ
ว้าย
อังกังกังตุ้งเหรอ
ตบเล่นอะไรล่ะโต
อุ้ยอันตก
เอาตัวขับสกูตเตอร์มา
ไอ้ต้อง
หันหน้ามาดีๆ อะไร <laughs> หย่อนอะไรลงไปบ้าน <laughs> อ่ะขับยีราฟไป แอนแอน <laughs> เบรกเบรก <laughs> ชนเบรก ชน ชนรั้วพังเลยนะ รั้วไม่พังหรอกของเล่นนี่แหละจะพัง โอ้ยแข่งกันแรง โอ้แข่งกันแรงมากเลยอ่ะ <laughs> เอาไปแล้วเอา <laughs> โอ้โหโอ้โอ้รถแรงโอ้โห หันมาหันมาโอ้ย รถแรงวี่โห เอายีราฟไปละ ยกขาขึ้นด้วยโอ้โหโอ้โหไปแล้วชน เบรกด้วยฝ่าเท้าค่ะเบรกรุ่นนี้ ดูดูน้องด้วย
หนึ่งสองสาม
โอ้ เบรกด้วยฝ่าเท้า อ๋อแล้ว
เอา
โอ้โหยกเท้าขึ้นด้วยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วชน <laughs> ไอตาแอน พอแล้วเยอะแล้ว โอ้ยฉลามอะไรล่ะ แอนแอนแอน เดี๋ยวกลับมา โอ้โห ดูมากระโดด
ไม่ได้
ขี่สกูตเตอร์ให้ดูหน่อยเลย
ไปดู ไปดูก็
ถ่ายรูปอยู่ถ่าย ถ่ายรูปให้อยู่นี่แหละ
ดูก็ ดูก็ ดูก็แก้ว
เออ ถ่ายรูปให้เนี่ยเอาไป เอากลับขึ้นมามันตากแดดนะ
ตักกัน ตักก็ไก่ดู
โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวยค่ะอาขี่มาทีนี้
อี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 
ขับมาขับมา
อี อี
โอ๊ย อ่ะขับมาด้วย
อี อี
อืม
อี อี อี
โอ๊ยชนชนเอาขับมาด้วยสิ ขับมาด้วยสกูตเตอร์ <laughs> เอาขับสกูตเตอร์มา เออ โอ้ยเหยียบเท้า แอนไปแล้วเออโอ้ยชนชน ชนชน อืม
พี่ตู่เก่งก้ามา
เออเออเอา bye bye ก่อน bye bye แล้วพบกันใหม่ค่ะ เออถ่ายอยู่ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่